หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร ตอนที่ห้าสิบเก้า สำแดงหมัดทมิฬ ขุนนางภายในห้องจับกลุ่มกันอ่านข่าวสารทางราชการ ซึ่งรายงานเหตุการณ์สู้รบทางภาคเหนือ ไม่ว่าความรวดเร็วและความน่าเชื่อถือของข่าวสาร ล้วนดึงดูดความสนใจกว่าสิ่งพิมพ์ในวัง อย่าว่าแต่นี่เป็นข่าวสู้รบชนะของรัฐชิ่ง ฟ่านเสียน ยิ้มพลางล้วงสิ่งพิมพ์ออกจากอกเสื้อ นั่งลงที่หน้าโต๊ะของตนเอง ดื่มชาต่อไป ทุกผู้คนวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์สู้รบ ไม่มีผู้ใดสังเกตสนใจมัน กลับเป็นเยิ่นเส้าชิงยิ้มให้แก่มัน บอกใบ้ให้มันออกไป ฟ่านเสียนได้แต่ออกจากห้อง มาถึงสถานที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง ที่นี้อยู่ส่วนลึกของตัวตึก จะตั้งโต๊ะหินตัวหนึ่ง เก้าอี้หินสองตัว เยิ่นเส้าชิงบอกใบ้ให้มันนั่งลง จากนั้นยิ้มพลางกล่าวว่า ทุกคนล้วนยินดีปรีดา ท่านกลับนิ่งเงียบงัน ไม่ทราบเป็นเพราะเหตุใด ใต้เท้าเส้าชิงผู้นี้ เป็นบุคคลกรุ้มกริ่ม ต่อมาตบแต่งฉินจู้นางหนึ่งได้เป็นราชบุตรเขย จากนั้นทำงานที่ตึกไท่ฉังซื่อ มีส่วนคลับคล้ายกับสภาพของฟ่านเสียนในวันนี้ ฟ่านเสียนไม่แน่ใจว่าใต้เท้าเยิ่นใช่มีความในใจฉุดดึงตนเองออกมาระบายบอกกล่าวหรือไม่ จึงไม่สะดวกกับการตอบคำ เพียงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ราชสำนักรบชนะเป็นเรื่องปกติธรรมดา ดังนั้นไม่น่าตื่นเต้นยินดีเท่าใด เยิ่นเส้าชิงกล่าวด้วยความประหลาดใจว่า ไฉนเป็นเรื่องปกติธรรมดา ฟ่านเสียนไม่มีความรอบรู้ทางด้านการทหาร เพียงกล่าวว่า ฝ่าบาททรงปรีชาสามารถ แม่ทัพไพร่พล ร่วมแรงร่วมใจ แคว้นเป่ยฉีใจหวาดหวั่นขลาดเขลา ชัยชนะย่อมตกเป็นของฝ่ายเรา เยิ่นเส้าชิงยิ้มพลางกล่าวว่า เราค่อยนึกออกว่า คราครั้งนี้ทั้งสองประเทศสู้รบกันอีก สืบเนื่องจากใต้เท้าฟ่านถูกลอบสังหาร ฟ่านเสียนงงงันวูบ ค่อยฉุกคิดว่า คราครั้งนี้รัฐชิ่งส่งกำลังทหารออกไป ข้ออ้างหนึ่งข้อคือแคว้นเป่ยฉีส่งมือสังหารลอบเข้ามาในมหานครรัฐชิ่ง คิดประทุษร้ายต่อบุตรชายขุนนางใหญ่ จากนั้นหวนนึกถึงชายแดนทางด้านเหนือ สุมซากศพโครงกระดูก ไม่ทราบมีบุตรภรรยาเท่าใดสูญเสียผู้นำครอบครัว ต้องเกิดความสะท้อนใจ กล่าวว่า ศาสตราเป็นเครื่องมืออันดุร้าย เพียงใช้เมื่อถึงคราจำเป็น เยิ่นเส้าชิงคล้ายชื่นชมต่อถ้อยคำนี้ยิ่ง จึงผงกศีรษะรับ กล่าวว่า มาดแม้นว่าเป็นเช่นนั้น การศึกครั้งนี้ช่วยให้รัฐชิ่งอยู่สุขสงบอีกหลายปี ถือว่าคู่ควรอยู่ ฟ่านเสียนไม่ใช่คนถือลัทธิสันติภาพอันคร่ำครึ เพียงยิ้มเล็กน้อยยอมรับความจริงข้อนี้ เยิ่นเส้าชิงกล่าวสืบต่อ ถึงแม้ว่าความดีความชอบเป็นของฝ่าบาทและสามทัพ แต่เหล่าขุนนางคิดอ่านวางแผนเป็นเวลาสองเดือน ถือว่าทุ่มเทอย่างเต็มกำลังความสามารถ ฟ่านเสียนฟังความหมายของคำพูดนี้ออก ทราบว่าใต้เท้าเส้าชิงบอกว่าขุนนางบุ๋นในราชสำนักก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจไม่น้อย ฟ่านเสียนจะยังไงผ่านชีวิตสองชาติภพ ทราบว่าการศึกสงครามพึ่งพาการจัดส่งเสบียงบำรุง จึงกล่าว เหล่าใต้เท้าในราชสำนักก็มีความดีความชอบอย่างสูงเช่นกัน เยิ่นเส้าชิงยิ้มด้วยความพึงพอใจกล่าวอีกว่า ใต้เท้าจ่ายเซี่ยงกับท่านกำลังจะเป็นพ่อตาเขยขวัญ หากท่านมีเวลา สมควรไปยังทำเนียบมหาเสนาบดีสักครา ฟ่านเสียนขานรับว่า ถูกแล้ว ขอบคุณใต้เท้าเส้าชิงกระตุ้นเตือน หวนนึกถึงตนเองกำลังจะตบแต่งหว่านเอ๋อ ยังไม่ได้ไปกราบพบเยี่ยจั้งในอนาคต ถือว่าไม่ถูกต้องจริงๆ แต่นี่สมควรเป็นการไปมาหาสู่ระหว่างทำเนียบมหาเสนาบดีกับตระกูลฟ่านอย่างเปิดเผย เหตุใดเยิ่นเส้าชิงจึงบอกต่อตนเองว่าเป็นการส่วนตัว จริงดังคาดหมาย เยิ่นเส้าชิงกล่าวเบาๆว่า เหล่าซือหวังให้ท่านไปนั่งที่ทำเนียบมหาเสนาบดี อย่าได้นำคนไปมากเกินไป ในวันรุ่งขึ้น การประชุมที่ท้องพระโรงเต็มไปด้วยการสรรเสริญเยินยอ ฝ่ายทหารได้รับคำชมไม่น้อย ตึกที่สี่สำนักตรวจสอบก็สืบหาข่าวอย่างแข็งขัน ฮ่องเต้จึงรับสั่งชมเชย แต่ที่เหนือความคาดหมายผู้คนก็คือ ขุนนางซื่อหลางกรมทะเบียนราษฎร์พระกำกับดูแลทักษิณเดินออกมากราบทูลว่า ชัยชนะครั้งนี้ เกิดจากใต้เท้ามหาเสนาบดี ทุ่มเทสติปัญญาความสามารถ นึกถึงชาติบ้านเมืองก่อนเรื่องทางบ้าน จัดส่งเสบียงบำรุงไปไม่ขาดสาย ถือเป็นความดีความชอบใหญ่หลวง เหล่าขุนนางเกิดความปั่นป่วนขึ้นมา ตอนแรกไม่เข้าใจว่าศัตรูทางการเมืองไฉนกลับกลายเป็นสมานฉันท์ แต่พอนึกถึงสองตระกูลกำลังจะเป็นทองแผ่นเดียวกัน ค่อยเข้าใจกระจ่าง ที่เหนือความคาดหมายยังตามหลังมา ขุนนางสั่งสู้กรมพิธีการกอโหย่วจือซึ่งอยู่ฝ่ายท่านมหาเสนาบดี กลับกล่าวคัดค้าน ยกอ้างเหตุผลต่างๆนานา ที่เหนือความคาดหมายมากที่สุดก็คือ เฉินผิงผิงก็นั่งเก้าอี้ล้อเลื่อนมาร่วมประชุม เมื่อฮ่องเต้ตรัสถามความเห็นของมัน เฉินผิงผิงก็กล่าวว่า ใจเซี่ยงลำบากมากแล้ว ศัตรูทางการเมืองของใต้เท้ามหาเสนาบดี ความจริงคิดอาศัยเรื่องที่อูป๋ออันสมรู้ร่วมคิดกับแคว้นเป่ยฉี โจมตีหลินหย่อฟู่ พอฟังก็เงียบสงบลง ฮ่องเต้ยังมีพระราชกระแสรับสั่งชมเชย หลินหย่อฟู่กลับคืนสู่ความมั่นคงอีกครั้ง ในราชสำนักมีข่าวลือว่าใต้เท้ามหาเสนาบดีเตรียมเป็นทองแผ่นเดียวกันกับตระกูลฟ่าน จึงเอนเอียงมาทางองค์ชายรอง ไม่มีผู้ใดทราบว่าเบื้องหลังของเรื่องใหญ่ครั้งนี้ แท้จริงแล้วเนื่องจากการพบปะพูดคุยระหว่างเยี่ยนเส้าชิงที่ไม่สมมาตรปรารถนากับขุนนางแสลี่หลางตึกไท่ฉังซื่อ หลังจากที่ฟ่านเสียนแสดงมิตรไมตรีต่อเยี่ยจั้ง ค่อยเกิดความรู้สึกที่ปลอดภัยอยู่บ้าง ถึงแม้ยังกลัวหลินหย่อฟู่สืบออกว่าหลินก้งถูกท่านอาอู่จูฆ่าตาย แต่ก็ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆเช่นที่ผ่านมาอีก หน้าที่ที่ตึกไท่ฉางซื่อไม่ต้องไปทุกวัน ทุกสิบวันเพียงไปรายงานตัวครั้งหนึ่งก็พอ หลังเที่ยงวันนี้ฟ่านเสียนจึงโดยสารรถม้าไปยังราชนิเวศส่วนพระองค์ ตอนนี้ข่าวการแต่งงานระหว่างมันกับจิ่นจู้ในพระราชนิเวศแพร่ไปทั่วมหานคร บวกกับตระกูลฟ่านจับจ่ายอย่างมือเติบ ราชองครักษ์ที่เฝ้าดูแลราชนิเวศจึงลืมตาข้างหลับตาข้าง ไม่เข้มงวดเท่าที่ควร ฟ่านเสียนเดินทางมากับเหมยเหมยแต่ไม่ท่องชมนกชมไม้ในสวนอุทยาน หากเดินเลียบทางศิลาตรงไปยังหอน้อย สร้างความประหลาดใจแก่ฟ่านเย่เย่จงกล่าวว่า เก้อเก้อกลับคุ้นเคยเส้นทางนี้ยิ่งนัก ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีความจำดีเลิศ ท่านมิใช่ไม่ทราบ กล่าวพลางลอบหัวเราะในใจ ในสิบวันมีอยู่สองสามคืนที่มันตัดผ่านสวนอุทยาน คิดจำทางไม่ได้ยังยากเย็นยิ่ง แต่ตามกฎเกณฑ์ที่ตราไว้ ราชบุตรเขยเช่นตนเองยังไม่อาจพบหน้าจิ่นจู้ จึงได้แต่นั่งจิบชาอยู่ชั้นล่างของหอ ปล่อยให้ฟ่านเย่อเย่อขึ้นไปคนเดียว มันก็ไม่ร้อนใจ จะยังไงแทบทุกคืนมันได้พบกับหลินหว่านเอ๋ออยู่แล้ว ไม่นานให้หลังปรากฏผู้คนสองคนลงมา เห็นที่ด้านหลังฟ่านเย่อเย่อติดตามด้วยหญิงสาวนางหนึ่ง นางตากระจ่างสุกใส ขนคิ้วดกหนาไปบ้างแต่ไม่หยาบกระด้าง กลับแสดงออกถึงความคึกคักเข้มแข็ง ที่แท้เป็นบุตรีโทนของแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานคร นามเยี่ยหลิงเอ๋อ เยี่ยหลิงเอ๋อเห็นที่ชั้นล่าง นั่งไว้ด้วยบุรุษแปลกหน้าคนหนึ่ง สร้างความประหลาดใจอยู่บ้าง ฟ่านเสียนชิงผุดลุกขึ้น ประสานมือกล่าวว่า แม่นางเยี่ยไม่พบกันนานแล้ว คำพูดพอกล่าวพบว่าไม่ถูกต้อง ครั้งก่อนตนเองปลอมแปลงโฉม พบกับเยี่ยหลิงเอ๋ออยู่ในฐานะหมอรักษา วันนี้มันมาในฐานะราชบุตรเขยในอนาคต คำว่าไม่พบกันนานแล้ว เกรงว่าจะสะกิดความสงสัยของเยี่ยหลิงเอ๋อขึ้น แต่ว่าเยี่ยหลิงเอ๋อเพียงกวาดมองมันแวบหนึ่ง ย่อกายคารวะกล่าวว่า คำนับคุณชายฟ่าน ฟ่านเสียนเห็นนางไม่เคลือบแคลงสงสัยต่อคำพูดของตนเอง แสดงว่าหวานเอ๋อบอกเรื่องการไปมาหาสู่ของตนต่อเพื่อนสาวนางนี้ จึงกล่าวว่า หวานเอ๋อดีที่มีแม่นางอยู่เป็นเพื่อน จึงไม่เปลี่ยวเหงาเกินไป ฟ่านเสียนขอขอบคุณณที่นี้ เยี่ยหลิงเอ๋อกล่าวด้วยสีหน้ากระด้างเย็นชาว่า คุณชายฟ่านเกรงใจไปแล้ว ฟ่านเสียนเห็นหญิงสาวนางนี้ คล้ายไม่ชมชอบตนเองเท่าใด ก็ไม่มีโทสะแต่อย่างไร มันไม่เห็นว่าด้วยรูปโฉมอันงดงามของตนเองจะสร้างความรู้สึกที่ดีแก่สตรีทั้งแผ่นดิน จึงยิ้มเล็กน้อยคารวะอีกครา แล้วหันไปกล่าวกับฟ่านเย่อเย่อว่า เรื่องที่สอบถามเป็นยังไง ฟ่านเย่อเย่อยิ้มพลางตอบว่า ท่านใจร้อนวู่วามนัก หลินเจียเจียบอกว่า ฟ่านเสียนพลันโบกมือ กล่าวว่า กลับบ้านไปแล้วค่อยบอกกล่าว เยี่ยหลิงเอ๋อพอฟังบันดาลโทสะ เห็นว่าฟ่านเสียนผู้นี้จิตใจคับแคบ ความหมายในวาจาของมันก็คือเรื่องระหว่างตระกูลฟ่านกับตระกูลหลิน มิต้องให้ตัวเองแซ่เยี่ยรู้เห็นด้วย จึงกระชากเสียงว่า คุณชายฟ่าน คำพูดนี้ข่มเหงคนไปแล้ว ฟ่านเสียนงงงันวูบ ครุ่นคิดว่า เรื่องนี้กล่าวเริ่มจากที่ใด ยามขุ่นข้องหมองใจ คร้านที่จะยุ่งเกี่ยวกับนาง จูงมือเหม่ยเหม่ยเดินออกจากราชนิเวศน์ เยี่ยหลิงเอ๋อก็เรียกหาบ่าวไพร่หญิงรับใช้ออกจากราชนิเวศน์เช่นกัน พอเห็นฟ่านเสียนจับมือถือแขนของฟ่านเย่อเย่อ ต้องแค่นหัวร่อคำหนึ่ง ฟ่านเสียนไม่เข้าใจ ยังคงจูงมืออันเย็นเยียบของฟ่านเย่อเย่อเดินไปยังรถม้า ฟ่านเย่อเย่อมีสีหน้ากระอักกระอ่วนอยู่บ้าง นี่กลับเป็นความจริงในโลก น้อยคนที่เป็นทรงเหมยจะสนิทสนมเช่นนี้ ฟ่านเสียนพอเห็นสีหน้าของเหมยเหมยค่อยเข้าใจกระจ่าง ต้องครุ่นคิดว่า สตรีนางนี้ไฉนพัวพันตนเองไม่เลิกรา ระหว่างมันกับเย่อเย่อไม่มีอันใดเกินเลย จึงเกิดความขุ่นข้องใจ หันไปกล่าวว่า แม่นางเยี่ย ทางบ้านท่านใช่ไม่มีผู้ใหญ่อบรมสั่งสอน ท่านจึงออกมาเที่ยวเตร่ทุกวันหรือ เยี่ยหลิงเอ๋อเพียงแค่หัวร่อคำเดียว อีกฝ่ายกลับกล่าววาจาเผ็ดร้อนถึงเพียงนี้ ต้องร้องว่า ท่านว่า ผู้ใดไม่มีคนอบรมสั่งสอน ฟ่านเสียนยิ้มอย่างอ่อนโยนกล่าวว่า ผู้ใดว่ากัน ที่นี้คล้ายไม่มีคนนอก เยี่ยหลิงเอ๋อเห็นมันแสดงบทดื้อด้าน ยิ่งมีโทสะกว่าเดิม ร่ำร้องว่า อย่างนั้นท่านไม่ใช่ออกมาเที่ยวเตร่ทุกวัน ทั้งที่กำลังจะแต่งงานแล้ว ยังไม่ประพฤติเรียบร้อย ทั้งยังไปตึกไท่ฉังซื่อไม่กี่ครั้ง หรือว่าทางบ้านท่านก็ไม่มีผู้ใดอบรมสั่งสอน ฟ่านเสียนมิได้ใส่ใจคอที่ในความอ่อนแอแฝงความดุร้าย ทั้งยังนิยมยั่วเย้า ทราบว่าหากตนเองไม่มีโทสะ อีกฝ่ายจะมีโทสะยิ่งกว่า จึงกล่าวเสียงอ่อนโยนกว่าเดิมว่า ข้าพเจ้ามาเยี่ยมคู่หมั้นตัวเอง ถือว่าชอบด้วยเหตุผล แม่นางเยี่ยกับหวานเอ๋อสนิทสนมกัน มักแวะมาเยี่ยมเยียน ข้าพเจ้าก็กล่าวขอบคุณแล้ว หวังให้ท่านระมัดระวังคำพูด อย่าได้ยุแหย่พวกเราแตกแยกกัน เยี่ยหลิงเอ๋อขุ่นแค้นจนขบริมฝีปากร้องว่า ด้วยลักษณะลูกผู้ลากมากดีของท่าน ไม่ทราบว่าหวานเอ๋อพึงตาต้องใจท่านที่ใด ฟ่านเสียนทอดถอนใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นลูกผู้ลากมากดีที่ใด เยี่ยหลิงเอ๋อกล่าวอย่างแค้นเคืองว่า บุ๋นก็ไม่บุ๋น บู๊ก็ไม่บู๊ มิใช่ลูกผู้ลากมากดีหรอกหรือ ฟ่านเสียนยิ้มด้วยความละอายอยู่บ้าง กล่าวว่า ข้าพเจ้าความจริงตั้งข้อรังเกียจต่อการประโคมอวดโอ่ แต่ในมหานครเล่าลือข้าพเจ้าเปลืองปลาทั้งบุ๋นและบู๊ แต่งกวีในเจ็ดก้าว ทั้งฆ่าคนในเจ็ดก้าว ข้าพเจ้าถูกชมเชยจนตัวเบาหวิว วันนี้ค่อยถูกแม่นางสะกิดเตือน ต้องขอขอบคุณอย่างสูง เยี่ยหลิงเอ๋อค่อยฉุกคิดว่า อีกฝ่ายมีชื่อเลื่องลือ ต้องขยี้เท้าอย่างขุ่นเคือง ไม่ทราบกล่าวกระไรดี พลันเลื่อนมือไปจับดาบที่หว่างเอว ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดปลดดาบลงมา โยนลงบนพื้นเบื้องหน้าฟ่านเสียน บังเกิดเสียงตังคราหนึ่ง พร้อมกับเสียงตัง หน้าประตูราชนิเวศเงียบสงบลง รัฐชิ่งถึงแม้สงบสันติเป็นเวลานาน การปะทะที่ชายแดนทางเหนือก็เป็นเพียงการศึกย่อย แต่ถึงยังไงเพิ่งตั้งประเทศมาไม่กี่สิบปี ผู้คนยังนิยมวิชาบู๊ไม่เสื่อมคลาย เยี่ยหลิงเอ๋อเป็นธิดาแม่ทัพบู๊ สะพายดาบโค้งที่ข้างเอวถือเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าการโยนดาบลงที่แทบเท้าฟ่านเสียน ถือว่าไม่ปกติแล้ว ฟ่านเสียนเลิกคิ้วขึ้น ทราบว่านี่เป็นการส่งสัญญาณท้าสู้ ในโลกเมื่อชาติปางก่อนของตนเอง เมื่อเหล่ากุ้ยจูของโอโจต่อสู้กัน จะถอดถุงมือขว้างใส่ใบหน้าของฝ่ายตรงข้าม มันยกมือเกาใบหน้าซีกขวา รู้สึกคันอยู่บ้าง ครุ่นคิดว่าหากการท้าสู้ในรัฐชิ่งกระทำโดยขว้างดาบใส่ใบหน้าฝ่ายตรงข้าม อย่างนั้นการต่อสู้คงเกิดขึ้นแล้ว ทุกผู้คนมองดูฟ่านเสียน ฟ่านเย่อเย่อถึงกับฉุดดึงแขนเสื้อเกอเกอไว้ อย่าได้เห็นเยี่ยหลิงเอ๋อเอวอ่อนอ้อนแอ้นดุจกิ่งหลิว แต่ฝึกวิชาฝีมือจากตระกูล จัดเป็นยอดฝีมือชั้นที่เจ็ด ในมหานครไม่มีลูกผู้ลากมากดีใดกล้าตอแยนาง แต่นางเมื่อโยนดาบโค้งออกท้าสู้ ฟ่านเสียนเป็นลูกผู้ชาย หากไม่รับคำท้าแสดงว่าขลาดเขลา หลังจากนี้ไม่อาจงอหัวขึ้น เหล่าราชองครักษ์ที่เฝ้าประตู เห็นผู้สูงศักดิ์ทั้งสองเกิดข้อพิพาท ต่างแสร้งเป็นมองไม่เห็น ไม่มีผู้ใดโง่เขลาจนไปรายงานต่อจินจู้ในราชนิเวศว่า เพื่อนหญิงของท่านจะต่อสู้กับคู่หมั้นหมายของท่านแล้ว ท่านเมื่ออวดอ้างว่าเปรื่องปราดทั้งบุญและบู๊ ข้าพเจ้าไม่มีความรู้ด้านกวี แต่ก็คิดชมดูว่าท่านมีความสามารถในการคุ้มครองหว่านเอ๋อหรือไม่ กล่าวไปประหลาดแท้ นับตั้งแต่เยี่ยหลิงเอ๋อโยนดาบทิ้ง คนก็เกิดความเปลี่ยนแปลง กลับกลายเป็นสงบเยือกเย็นลง ตาคู่งามราวกับหยกมรกตเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เรือนร่างที่แบบบางคล้ายบรรจุพลังอันมหาศาลตระเตรียมใช้ต่อฟ่านเสียน ฟ่านเสียนใจสั่นสะท้าน ค่อยทราบว่าหญิงสาวนางนี้เป็นผู้เข้มแข็งคนหนึ่ง เปลือกนอกยังแย้มยิ้มโบกมือกล่าววาจา ที่ผู้คนล้วนนึกไม่ถึงออกมา ข้าพเจ้าขอปฏิเสธ ปฏิเสธการต่อสู้รึ นี่เป็นเรื่องที่น้อยครั้งจะพบเห็น การปฏิเสธคำท้าของหญิงสาวนางหนึ่ง เกรงว่ายิ่งทำให้ฟ่านเสียนงอหัวไม่ขึ้น ฟ่านเสียนกล่าวอย่างจริงจังว่า แม่นางเยี่ยแม้ไม่ชมชอบข้าพเจ้า แต่จะยังไงเป็นเพื่อนของหว่านเอ๋อ ข้าพเจ้าไหนเลยหักใจลงมือได้ มันยิ้มพลางกล่าวอีกว่า อย่าว่าแต่หากไม่มีความจำเป็น ข้าพเจ้าไม่ต้องการต่อสู้กับสตรี รถม้าแล่นมาตั้งแต่แรก พอเห็นสถานการณ์ตึงเครียด จึงหยุดรออยู่ด้านนอก หวังฉีเหนียนเห็นคนที่ท้าทายใต้เท้าฟ่านเป็นเยี่ยหลิงเอ๋อ ตั้งแต่ลอบร้อนรุ่มใจ ไม่กล้ายกอ้างสำนักตรวจสอบสะกดข่มฝ่ายตรงข้าม ฟ่านเสียนพอกล่าวจบก็จูงมือเหม่ยเหม่ยเดินไปยังรถม้า แว่วเสียงกู่ร้องด้วยความพิโรธ เยี่ยหลิงเอ๋อไม่อาจทนทานรับถ้อยคำอันเจ็บแสบของฟ่านเสียน พลันอาละวาดออกมา ขยับกายวูบหนึ่งก็โถมถึงด้านหลังฟ่านเสียน พุ่งหมัดออกไป ดีที่นางผ่านการฝึกอบรมมา ก่อนลงมือยังส่งเสียงร้องเตือน ฟ่านเสียนรู้สึกถึงกระแสลมอันรุนแรงจากทางด้านหลัง มือขวาจึงใช้พลังอย่างแยบคาย ชักนำเหมยเหมยไปยังอีกด้านหนึ่ง จากนั้นหมุนตัวกลับมา ที่ผ่านเข้าสู่คลองจักษุคือหมัดที่ต่อยใส่ใบหน้าตนเอง หมัดนี้ใช้ออกอย่างหมดจดและงดงาม สีผิวขาวละเอียดอ่อนสามารถเห็นเส้นเลือดจางๆ หลังจากที่กำเป็นหมัด เพียงเปิดเผยนิ้วหัวแม่มือ เล็บนิ้วทาสีชมพูซึ่งคั้นออกจากดอกกุหลาบหนู ในระยะเวลาอันสั้นสามารถเห็นรายละเอียดมากมายถึงเพียงนี้ เพียงยืนยันเรื่องสองประการ หนึ่ง คือฟ่านเสียนเป็นคนมากรัก สอง เยี่ยหลิงเอ๋อแม้ลงมืออย่างรวดเร็วรุนแรง แต่เมื่อเปรียบกับไม้พลองอันลี้ลับบนหน้าผาอ่าวต้านโจวยังเชื่องช้ากว่ามากนัก ฟ่านเสียนขยับปลายเท้าออกไปนิ้วหนึ่ง ร่างเคลื่อนย้ายมาทางซ้ายอย่างแยบคาย เป็นเหตุให้หมัดที่แฝงจิตสำนึกอันเกรี้ยวกราด ต่อยใส่อากาศธาตุเฉียดผ่านข้างแก้มตนเองไป หมัดแม้ต่อยใส่อากาศธาตุแต่ยังบังเกิดกระแสลมอันปั่นป่วน จนเส้นผมที่ข้างแก้มของฟ่านเสียนพัดพลิ้วขึ้น ยามนั้นมือขวาของมันยกขึ้นอย่างเงียบงัน งอนิ้วชี้ดีดใส่ชีพจรข้อมือของเยี่ยหลิงเอ๋อดุจประกายฟ้า กระบวนท่านี้พอใช้ออก ต่อให้เป็นรองผู้บังคับบัญชาการราชองครักษ์วังหลวงกงเตี่ยน ยามไม่ทันระวังยังไม่สามารถหลบพ้น ยิ่งอย่าว่าแต่เยี่ยหลิงเอ๋อ ได้ยินนางแค่นเสียงคำหนึ่ง หมัดที่กำแนบแน่นต้องคลายออก คลายที่ข้างแก้มของฟ่านเสียน แต่ฟ่านเสียนไม่ทันยินดี นางก็หยีตาลง ถอยปราดไปสามก้าว ฟาดฝ่ามือใส่อากาศธาตุสามครา เสียงฉาด ฉาด ฉาด ดังขึ้นที่ข้างกายของฟ่านเสียน ที่แท้เยี่ยหลิงเอ๋อพอคลายออก นิ้วทั้งห้าคล้ายกิ่งท้อชุนเทียนเบ่งบานออก แต่ละนิ้วคล้ายกิ่งท้อกิ่งหนึ่ง จู่โจมใส่ขมับของมัน ฟ่านเสียนล้วนอาศัยปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณหลบหลีกรอดพ้น ทั้งประทับฝ่ามือสามครา ต้านทานพลังลมทั้งห้าสายนั้นไว้ หัตถ์กำจายตระกูลเยี่ย ผู้คนที่ชมดูร้องอุทานออกมา ปรมาจารย์รัชชิ่งเยี่ยหลิวหวิน เป็นสูจู่ของเยี่ยหลิงเอ๋อ คิดไม่ถึงคุณหนูเยี่ยกลับสืบทอดยอดวิชาของเยี่ยหลิวหวิน เสียงร้องไม่ทันขาดหาย ฟ่านเสียนก็สะอึกเข้าหา ต่อยหมัดใส่ฝ่ามือของเยี่ยหลิงเอ๋ออย่างถนัดถนี่ แว่วเสียงครางหนักๆ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือของเยี่ยหลิงเอ๋อหรือเป็นกิ่งท้อ ล้วนถูกมันกระแทกแตกกระจาย ใช้ลมปราณอันกราดเกรี้ยวทำลายหัตถ์กำจายของคู่ต่อสู้ เยี่ยหลิงเอ๋อลอยตัวไปด้านหลังครึ่งวา เจ็บปวดจนกุมข้อมือไว้ มองดูฟ่านเสียนด้วยความตื่นตระหนก นางคาดคิดไม่ถึงว่าพลังลมปราณของฟ่านเสียนแปลกประหลาดถึงเพียงนี้ หมัดฝ่ามือพอกระทบกัน พลังปราณก็ลุกล้ำเข้ามาตามเส้นลมปราณ ความเจ็บปวดทำลายจิตสมาธิของนาง จิตสำนึกของหัตถ์กำจายสลายคลายสิ้น ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวยั่วเย้าฝ่ายตรงข้ามว่า ท่านไม่ใช่คู่มือของข้าพเจ้า เยี่ยหลิงเอ๋อกัดฟันกรอด โถมเข้ามาอีก คราครั้งนี้ท่วงท่าสภาวะดุร้ายกว่าเดิม ประกบนิ้วทั้งห้าราวกับมีดดาบฟันขวางลงมา หัตถ์ดาบแหวกฝ่าอากาศเป็นเสียงดัง นางเป็นอีกสตรี ลมปราณธาตุธรรมชาติไม่สมบูรณ์เท่าบุรุษวัยฉกรรจ์ ดังนั้นขณะที่เยี่ยหลิวหวินถ่ายทอดวิชาหักกำจายแก่นางได้ทำการปรับปรุงแก้ไข หากว่านางเผชิญกับยอดฝีมือที่มีพลังการฝึกปรือเหนือกว่าตนเอง ให้ประกบนิ้วราวกับมีดดาบ ใช้พลังผ่าฟืนแทนหัตถ์กำจาย ฟ่านเสียนใจสั่นสะท้าน สลับเท้าอย่างเร่งร้อน อาศัยวิชาหลบหลีกที่ฝึกปรือจากพระผาอ่าวต้านโจว จนหัตถ์ดาบของเยี่ยหลิงเอ๋อเฉียดผ่านข้างกายไปอย่างหวุดหวิด ลมฝ่ามือของเยี่ยหลิงเอ๋อยิ่งมายิ่งเกรี้ยวกราด ผู้คนที่ชมดูการต่อสู้อยู่รอบข้าง มีความรู้สึกว่าภายในวังคล้ายปรากฏพลังเย็นเยือกพัดกระโชกออกมา นี่คล้ายปรากฏมีดดาบนับไม่ถ้วนฟาดฟันอยู่ข้างกายฟ่านเสียน มันรู้สึกถึงอันตรายจึงแค่นเสียงหนักๆ ลมปราณนั้นกราดเกรี้ยวกระจายไปทั่วร่าง ต่อจากนั้นทิ้งส้นเท้ากับพื้น หยุดสภาวะล่าถอยเอาไว้ แล้วใช้กำลังที่ทรวงอกท้องน้อย คนคล้ายถูกต่อยใส่หมัดหนึ่ง พลันล้มตัวลงไปข้างหน้า เปลี่ยนจากล่าถอยเป็นคืบหน้า พลังลมฝ่ามือสลายหายวับ ฟ่านเสียนก็หายวับไปกับตา พริบตาต่อมา ผู้คนที่ชมดูการต่อสู้ ล้วนปากอ้าตาค้างไป ฟ่านเสียนสลายหายวับกับอ้อมอกของเยี่ยหลิงเอ๋อ สองมือสอดไปยังใต้ซอกแขนของนาง ให้ฝ่ามืออันดุร้ายของนางทั้งสองพาดอยู่บนหัวไหล่ของตนเอง หากจะกล่าวให้ถูกต้องก็คือ ก่อนที่ฝ่ามือของเยี่ยหลิงเอ๋อจะกราดฟันลง มันชิงเคลื่อนไหวสวมกอดฝ่ายตรงข้าม สยบจุดสำคัญของอีกฝ่ายเอาไว้ ฝีมือของฟ่านเสียนนี้ดูเหมือนดื้อด้าน แท้จริงแล้วท่ามกลางลมฝ่ามือทั่วท้องฟ้า ต้องค้นหาช่องทางเข้าประชิดถึงตัวนาง ทั้งยังเป็นพื้นที่ช่องว่างที่พอกระพริบตาก็พ้นผ่าน อย่างนั้นระดับความเร็วและสายตาของมันบรรลุถึงขั้นที่น่าตระหนก แน่นอนทั้งหมดนี้เกิดจากการฝึกอบรมของท่านอาอู่จู เยี่ยหลิงเอ๋อพลันพบว่า ฝ่ายตรงข้ามล้มตัวลงมาดุจวิญญาณภูตพราย ต่อจากนั้นก็โอบกอดตัวเองไว้ต้องขมวดคิ้วเข้าหากัน นางทราบว่าฝ่ายตรงข้ามที่สามารถประชิดถึงตัว ต้องพึ่งพาสายตาและฝีมือที่น่าตระหนก ดังนั้นสะท้านใจอย่างรุนแรง แต่ยามคับขันไม่ลนลาน พลันหยุดฝ่ามือไว้ ลอยตัวขึ้นกลางอากาศ โดยปราศจากวี่แววล่วงหน้า นางยื่นเท้าเตะใส่กระดูกหน้าแข้งของฟ่านเสียน หากว่าเท้านี้เตะถูก ฟ่านเสียนคงเจ็บปวดจนล้มตัวลงบนร่างของนาง แต่ตอนนี้นางไม่คำนึงถึงให้มากความแล้ว ยามนั้นฟ่านเสียนคลายมือออก ปล่อยให้ฝ่ามือทั้งสองข้างของนางทิ้งออกมา โครงสร้างของร่างกายผู้คนแปลกพิสดารยิ่ง หากว่าท่านทิ้งฝ่ามือทั้งสองลง